ก็โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับช่อง BGGOFF2K นั่นเองนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวตัวละครนะครับวันนี้เป็นตัวละครผู้หญิงไปก่อนนะ วันนี้ผมกะว่าจะลง EP เดียวนะครับ มา
Showtime.
หนึ่งตั้งท่าน เอา หลุด มา
Catch that. Catch that.
เนี่ยครับ ก็ตัว F ตัว E ก็จะมีค้อนนะตีทีเดียวแตก ตี ทีเดียวหรือสองทีนี่แหละ
Catch that.
ก็ นี่เอ้ย ตีไม่ทัน
<sighs> Shotgun is the best one.
แล้วก็ สกิล F เป็นขว้างระเบิดนะ ไม่รู้ โอ้ ทำไมต้องตามกันด้วยอ่ะ
I am feeling better now.
ไม่เข้าใจเลย
Time for the master stroke.
ที เดียว หนีเว้ย แรงจริงๆ แรงนะค้อนอะ
Catch that.
รอศัตรู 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 มาดี บอกเลยชิล หลอดมันหมดแล้ว เฮ้ยไปไหนหมดวันนี้
Catch that!
หาย ออกมาเถอะ
Catch that!
หายไปไหนวะ เอาจริงนะเหมือนอยู่คนเดียวอะ มา ประมาณนี้ครับละครนี้ อยู่ไหนหมดวันนี้ แล้ว